นี้เรามีเรื่องเปรี้ยวๆนะคะ
ค่ะ
ไม่มีค่ะ ตอนนี้เรื่องหวานๆมาฝากบ้างแล้วนะคะคุณบาราชอบทานมะขามเทศไหมคะ
อร่อยเหมือนกันค่ะออกหวานๆดี
ใช่ค่ะ นะคะ วันนี้มีเรื่องมาฝากกันเป็นมะขามเทศค่ะเขาบอกว่ามีรสหวานมากเลยนะคะ เกษตรกรอำเภอโนนไทยค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งได้ปลูกมะขามเทศแทนการทำนา เนื่องจากพื้นที่เป็นดินเค็มนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันเลยค่ะ
ค่ะ
ที่บ้านดอนสระจันทร์อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ถือว่าเป็นแหล่งปลูกมะขามเทศสายพันธุ์เพชรโนนไทย ที่ให้ผลผลิตดีและรสชาติอร่อย เป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งปัจจุบันสามารถสร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน ต่างหันมาปลูกมะขามเทศนับ 100 หลังคาเรือนสำหรับเกษตรกรนายพินิจกบสันเทียทำการปลูกมะขามเทศบนพื้นที่ 7 ไร่ แทนการทำนา เนื่องจากสภาพดินเค็ม ปลูกข้าวไม่ได้ผลผลิต จึงเริ่มหันมาปลูกมะขามเทศแทนการปลูกข้าวนาปี ตั้งแต่ปี 2550 จนถึงปัจจุบัน สำหรับการขยายพันธุ์มะขามเทศ สามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธี เช่นการเปลี่ยนยอด การทาบกิ่ง การตอน และที่นิยมได้แก่การตอน ขณะเดียวกันต้นที่ได้จากการปลูกวิธีเพาะเมล็ดจะทนแล้งได้ดีกว่า ค่ะสำหรับมะขามเทศนี้นะคะ ถือเป็นไม้ยืนต้นที่นิยมปลูกในพื้นที่อำเภอโนนไทยนะคะ เนื่องจากลักษณะเฉพาะของมะขามเทศตรงนี้ก็คือ มีลักษณะที่ชอบดินที่เป็นดินเค็มค่ะ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอโนนไทยได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวค่ะ สำหรับการเลือกพันธุ์มะขามเทศที่นำมาปลูกของเกษตรกรพินิจจะเป็นกิ่งตอน โดยวิธีปลูกควรขุดหลุมขนาดความกว้าง 50 เซนติเมตร ลึก 50 เซนติเมตร ทิ้งระยะห่างระหว่างต้นรอบทิศทาง 8 เมตร และมีการขุดร่องน้ำระหว่างแนวต้นมะขามเทศ เพื่อให้มีน้ำใช้ในการดูแลน้ำร่วมด้วย ซึ่งจะทำให้ต้นมะขามเทศประมาณ 20 ต้นต่อไร่ โดยมะขามเทศที่ใช้กิ่งตอนนำมาปลูก เมื่ออายุครบ 6 เดือน สามารถเก็บผลผลิตได้ การให้น้ำควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในมะขามเทศต้นเล็กและต้นโต สำหรับมะขามเทศต้นโตควรงดให้น้ำในช่วงก่อนออกดอก เช่นเดียวกับไม้ผลชนิดอื่นๆ เพื่อให้มะขามเทศพักตัวสะสมอาหาร
ครับการปลูกมะขามเทศครับตอนแรกนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะปลูกเห็นที่ดินเค็ม จะปลูกอะไรก็ไม่ได้ผลก็เลยตัดสินใจปลูกมะขามเทศครับจากปลูกการปลูกนี่จากเริ่มแต่ปลูกครับก็ ใช้เวลาปลูกประมาณพฤษภา พอได้เก็บเกี่ยวก็ประมาณมกรา การตกแต่งกิ่งคือว่าตัดกิ่งตั้งทั้งหมดทิ้งให้เหลือแต่กิ่ง ล่มที่เราจะเก็บง่ายครับ พูดเรื่องตลาดครับสบายครับไม่ต้อง กังวลเรื่องราคาและตลาด ถือว่า60 บาทนี่อยู่ได้ครับ
ของเรามีพื้นที่ปลูกประมาณเกือบ300ไร่นะคะประมาณ280กว่าไร่ ก็เกษตรกร ทั้งหมดอยู่ประมาณ 80 ราย นะคะที่ปลูกอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะมีรายได้จากสวนมะขามเทศนี้ค่อนข้างเยอะถ้าตีเป็นมูลค่าต่อปีเนี่ยของเราไม่ต่ำกว่า 20 ล้านนะคะสำหรับฤดูการผลิตฤดูกาลเดียวกับเกษตรกรประมาณ 80 ราย ฝักโตนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยรสชาติ จะได้รับความชมตลอดว่าเป็นมะขามเทศที่มีรสชาติที่อร่อยแล้วก็จะออกหวาน
ปัจจุบันบ้านดอนสระจันทร์ ตำบลถนนโพ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ นำรายได้สู่ชุมชนปีละกว่า 20 ล้านบาท และเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวในห้วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปี จะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงสวน โดยจะมีการจองล่วงหน้า ในราคาขายส่งกิโลกรัมละ 50-60 บาท ซึ่งมะขามเทศ1ต้นให้ผลผลิตต้นละ 50 กิโลกรัม นอกจากนั้นการปลูกมะขามเทศ ถือว่าเป็นการบำรุงดินได้อีกทางหนึ่ง เนื่องจากเป็นพืชตระกูลถั่วช่วยปรับปรุงดินในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมได้อีกทางหนึ่งด้วย ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพ มนทิราบำเหน็จพันธ์รายงาน
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกครู่หนึ่งนะคะ ส่วนช่วงหน้าไปติดตามชมข่าวที่น่าสนใจกันต่อในเปิดข่าวเช้ากันค่ะ
สักครู่ค่ะ